ฉีดยาเก็บหญ้าแล้วหญ้าไม่แห้งไม่ตาย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนเผาถ่านนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาพูดถึงการฉีดยาเก็บหญ้าในนาข้าวนะครับสำหรับท่านไหนที่ฉีดยาไปแล้วหญ้าไม่ตายไม่อานนะครับ ฉีดยาเก็บหญ้าแล้วนะครับหญ้าไม่แห้งไม่ตายนะครับ เกิดจากสาเหตุนี้นะครับ สาเหตุที่หนึ่งนะครับผสมยาน้อยเกินไปนะครับทำให้หญ้าในนาไม่ตายนะครับ หลังจากที่เราฉีดไปแล้วนะครับ สาเหตุที่สองนะครับ ใช้ยาไม่ตรงกับหญ้านะครับ การเลือกใช้ยานะครับ จะต้องใช้ให้ตรงกับหญ้าของท่านนะครับ เพื่อที่จะกำจัดหญ้าในนาของท่านนะครับ ให้ตรงตามตัวยานะครับ เวลาท่านฉีดไปแล้วหญ้าจะตายดีนะครับ ต่อมานะครับ สาเหตุที่สามนะครับ เกิดจากสาเหตุใบข้าวปกคลุมหญ้าไว้นะครับ ซึ่งเวลาเราฉีดแล้วนะครับ ยาไม่โดนหญ้านะครับ เนื่องจากสาเหตุใบข้าวไปปกหญ้าไว้นะครับทำให้หญ้าไม่ตายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ สาเหตุที่สี่นะครับ จะเป็นฉีดยาเก็บหญ้าไปแล้วนะครับ ฝนตกลงมาตามหลังนะครับ ก็จะทำให้ ยาฆ่าหญ้าของเราที่ฉีดไปแล้วนะครับ เจือจางนะครับทำให้หญ้าที่เราฉีดไม่ตายไม่อานนะครับ ก็ยังทำให้ต้นเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุที่ฉีดยาหญ้าแล้วหญ้าไม่แห้งไม่ตายนะครับ ในนาของท่านนะครับ ก่อนฉีดทุกครั้งต้องดูฝนดูอากาศก่อนนะครับ เมื่อเราจะฉีดยาเก็บหญ้าในนาข้าวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ